ใบกลุ่มนี้จะไม่มีคลอโรฟิลไม่มีสีเขียวสังเคราะห์แสงไม่ได้ แตกใบอ่อนออกมามักจะมีกิ่งแห้งยอดแห้ง ใบเปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นใบสีชา นี่คืออาการของไรแดงแอฟริกา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมสว่างภูคลองแถวพาท่านผู้ชม มาดูทุเรียนอาการแบบนี้สังเกตว่าจะมีปัญหา ใบเปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นใบสีชา นี่คืออาการของไรแดงแอฟริกา ไรแดงเนี่ยลักษณะเหมือนกันเลยกับออยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ แมลงมุมนะครับไรแดงถ้าได้ระบาดก็จะมักจะระบาดช่วงฝนทิ้งช่วง แล้วก็ปลายฝนต้นหนาว ช่วงที่มีลมแรงนี่นะกระแสลมจะสามารถพัดจากต้นนี้ไปสู่ต้นนี้ได้ หรือแมลงมาเกาะต้นนี้ไรแดงก็จะเกาะจากขาของต้นอของ นกนี่ไปจับต้นต่อไปทำให้การระบาดได้เร็วมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูใบลักษณะเป็นยังไงอาการเป็นยังไงนะครับนี่นะครับใบจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ใบจะเป็นสีชาแบบนี้นะครับ ใบสีชาแบบนี้นะครับแล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีอ่ามีไข่อ่าไรแดงเต็มเลยนะครับนี่ แล้วใบกลุ่มนี้จะไม่มีคลอโรฟิลไม่มีสีเขียวสังเคราะห์แสงไม่ได้ ก็จะหลุดร่วงพอหลุดร่วงแตกใบอ่อนออกมามักจะมีกิ่งแห้งยอดแห้ง จะส่งผลถึงการเจริญเติบโต บางต้นถ้าเป็นรุนแรงยืนต้นตายได้ และก็ถ้าเกิดเป็นช่วง ทำดอกติดลูกเนี่ยก็จะมีผลเรื่องใบร่วงหมดไม่มีใบสังเคราะห์แสงไม่มีใบปรุงอาหารเลี้ยง อ่าก็จะมีปัญหาเรื่องการทิ้งดอกทิ้งลูกด้วยนะครับ ยาที่รักษานะครับอ่ายาที่รักษาก็จะมีกลุ่มอะมิทาสให้ดูชื่อสามัญเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไปให้มีกลุ่มอะมิทาสมีโพพาไกต์แล้วก็อะซิฟีดนะครับในสามกลุ่มนี้ให้ดูที่ชื่อสามัญสลับกันไปมาถ้าท่านใช้ตัวใดตัวหนึ่งจะทำให้ ไรแดงดื้อยาได้นะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมที่ ทำทุเรียนจะเห็นสังเกตอาการของไรแดงได้และก็แก้ปัญหาเรื่องไรแดงได้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ